สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สำหรับคลิปนี้ครับมาเจาะจงกันนะครับบอสโจโพสต์กลางดึกประมาณตีหนึ่งกว่า นะครับประมาณตีหนึ่ง นะครับสิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านาทีที่ผ่านมานี่ครับพี่น้องครับ เป็นสัญญาณบอกหนึ่งเนืองนะครับแล้วก็ มันก็มีความชัดเจนอยู่ในบทความที่เราโพสต์ครับโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ อ่า โพสต์ข้อความที่ว่า มีศิลปินหลายคนที่ไม่ได้ไปต่อ นะครับนั่นก็คือ ต้องลงนะครับ อ่า เนื่องด้วยทีมผู้บริหาร นะครับทีมนะครับไม่ใช่บอสโจเพียงผู้เดียวที่จะตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อ่าคือมีทีมผู้บริหารมีหลายๆคนหลายๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะครับ อืม ได้ตัดสินไตร่ตรองนะครับอย่างถี่ถ้วน ผมเคารพการตัดสินของทีมผู้บริหาร กฎระเบียบนะขององค์กร อ่ากับ ก้าวสู่ นะครับ การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นเอกภาพ อ่า ของการปกครองครับ การปกครองลูกทีม การบริหารคนนะครับนี่แหละมันยากครับพี่น้องครับ ศิลปินบางคนหน้าเวทีเหมือนจะมาดีแต่เสียทีที่น้ำเมา นะครับ ผมขอเสริมไปเลยครับว่าพี่น้องครับ นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ การตัดสินคือเพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้แหละครับหลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ยฤดูกาลก่อนเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดแนวนี้แหละครับ ถ้าไม่มีการทักไป อ่า นะครับก็คือไม่ได้ไปต่อ นะครับเพราะว่าบางคนบางท่านก็อ่ะอาจจะสัญญาหมดแล้วจังเสียหรือบางคนก็ไม่ได้เซ็นสัญญา นะครับ อ่ากะถ้าเพิ่นไม่ได้ทักไปคือฤดูกาลที่ผ่านมาที่จะมาถึงเนี่ย ก็ไม่ได้ไปต่อ นะครับ อ่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญครับ มันเป็นความในที่ว่า ศิลปินบางคนหน้าเวทีเหมือนจะมาดี นะครับแต่เสียทีที่น้ำเมา นะครับนี่มันน่าคิดครับ มันน่าคิดเพราะอะไรครับ ด้านหน้าเวทีการแสดง หรือด้านหน้า นะครับ จอโทรศัพท์ หรือแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเป็น Facebook นะครับ TikTok อย่างต่างๆนะครับทุกๆทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยพี่น้องอาจจะว่าโอ้ผู้นี้ นะครับเพิ่นคือนิสัยดีแท้ นะครับโอ้การแสดงด้านหน้าเวทีบ่ขาดตกบกพร่อง นะครับ อ่า เป็นหยัง นะครับ ถึงไม่ได้ไปต่อ ในฤดูกาลที่จะมาถึง นี่ครับ นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับยังไม่รู้และไม่ทราบ ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ กว่าจะเป็นโชว์แต่ละโชว์กว่าภาพมันจะออกมาสวยงามนะครับอ่าสิ่งที่ตาเราเห็น มันก็บ่อาจสิเป็นคือสิ่งที่เราคิดนะครับ ดีอยู่ว้าวเลิศหรูแต่ข้างหลัง เปซ้ายเปขวา ทีมผู้บริหารบอสโจจังซี้ก็ได้ประคองไว้ก็ได้ค้ำไว้อืมย้านล่มย้านบ่จบฤดูกาลมีเบิดครับ อ่า มีหมด นี่ล่ะบัดนี้ มันก็สิได้มาฮู้กันบัดนี้พี่น้องครับ ช่วงปิดฤดูกาลช่วงระหว่างปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ถึงเปิดฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ย อ่า เปิดฤดูกาลยี่สิบเอ็ดนี่ครับ กันยาเนี่ยสำหรับสาวน้อยเพชรแพงเด้ อันนี้พูดถึงสาวน้อยเพชรแพงนะครับก็สิฮู้กันแล้วว่าไผอยู่ต่อไผได้อยู่ต่อหรือว่าไผได้ไปต่อ หรือใครไม่ได้ไปต่อนะครับ ฉะนั้นครับผมก็อยากสิสะท้อนในแง่มุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าโอ้นะฮะการตัดสินใจว่าผู้ใดไปต่อผู้ใดไปต่อเนี่ย พี่น้องเขาเห็นว่าเพิ่นดี ว่าเพิ่นโอ้เพิ่นคือดีนำผู้นั้นดีนำผู้นี้อ่าบ่มีการขาดบ่มีการล่า การแสดงอู้งามเลิศหรูนะครับเหมาะสมที่จะไปต่อเพิ่นเป็นหยังคือบ่ได้ไปต่อนี่แหละครับ เบื้องหลังนะครับ ที่สำคัญนี่นะครับ น้ำเมานี่ตัวดีนะครับ น้ำเมานี่มันบ่ได้เปลี่ยนนิสัยคนหรอกครับ อ่า มันอยู่ในจิตใต้สำนึก น้ำเมานี่เหมือนกุญแจนะครับ ดอกหนึ่งที่ไปไขออกมาอ่าไขจิตใต้สำนึกออกมา บางคนเมาแล้วนั่งไห้บางคนเมาแล้วหัวเราะบางคนเมาแล้วโวยวายอ่าที่เขาเอิ้นว่าเตะหัวหมาด่าแม่เจ๊กบางคนน่ะชวนทะเลาะก็มี เมาแล้วนอนก็มี เมาหลายแบบ นั่นมันคือจิตใต้สำนึกนะครับ นั่นมันคือตัวตนเลยแหละครับ อ่า อยากรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคนคนนั้นเป็นคนจั่งใดเบิ่งยามเขาเมาครับ นั่นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของเขาครับ เออ บางคนหัวเราะหัวจักสิหัวหยังจั่งซี้อืม เมาแล้วมีพิษมีภัย เมาแล้วไม่มีพิษไม่มีภัย เมาแล้ว เอ่อ เอะอะโวยวายนะครับอ่ามันมีนะครับพี่น้องครับ แต่ก็เพื่อนะครับ องค์กรนะครับแล้วก็บุคลากรที่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดงานนะครับ ภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรเพื่อที่จะให้มันสวยงามอ่าก็ย้อนไปถึงบทความที่บอสโจเลยบอกนะครับ หลายเทื่อแล้วล่ะนะครับบ่มีไผดอกครับ ที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูคนเมาร้องเพลงนะครับ แม่นบ่ครับบ่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็สร้างนะฮะบ่ว่าจะเป็นหน้างานก็สร้างมีบ่ครับผมถามเนี่ยอืมบ่มีไผดอกสิซื้อบัตรจองตั๋วไปเบิ่งคนเมาร้องเพลงไปเบิ่งคนเมาเต้นนะครับหน้ายื้อหัวยุ่งหัวหยองจังซี้เออบอสโจแล้วก็ได้เว้าหลายเทื่อแล้วเด้ครับ ในทางช่องหลักนี่ละนะครับทางสื่อหลักนั่นล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะนะครับตั้งแต่ผมว่ามันฤดูกาลที่แล้วนี่แฮงเว้าคักเรื่องนี้นะครับฤดูกาลนี้ก็มีอีกแล้วครับ นี่ล่ะผลที่ตามมานะครับก็สะท้อนอีกไปทางศิลปินอีกได้ป่ะนี่นะครับ ทีมผู้บริหารเพิ่นเบิ่งแล้วบัดเนี่ยนะครับ ไปต่อนะครับก็ดีเออเฮาเฮ็ดตัวดีพอสิได้ไปต่อได้นะครับเฮาก็เออทำให้มันเหมือนเดิมในสิ่งที่มันดี แล้วก็เพิ่มเติม ที่เฮาคิดว่ามันดี แต่ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปต่อบัดนี้ ควรสิหันมาเบิ่งเจ้าของได้เพื่อพัฒนาตัวเองว่า เอ้าอาจจะไปอยู่อีกที่นึงข่อยเฮ็ดโตแนวนี้ตอนข่อยอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บอสโจแล้วบ่เอาแล้วทีมผู้บริหารเพิ่นบ่เอาแล้วข่อยไปหม่องใหม่ข่อยต้องบ่เฮ็ดแนวนี้นี่นะครับ คือการพัฒนาเจ้าของไหมนะครับ ผมมองอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมก็อยู่ในคนหมู่มากคือกันนะครับ การบริหารเนาะแม่นบ่ล่ะการบริหารของทหารเนี่ย มันก็คล้ายๆกันแหละครับ คุ้มคนคือกัน อืม บริหารใหญ่ที่สุดนี่ก็คือบริหารคนนะเขาบ่ฮู้จิตใจว่าเขาเป็นจังไดไหมเออจนกว่าสิสอดปัดสอดปองออกมานะครับ นั่นแหละครับ พี่น้องครับ จับตามองกันดีๆครับ ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับ ผู้ใดแน่นะครับสิได้อยู่ต่อนะครับ ผู้ใดแน่สิบ่ได้อยู่ต่อก็เป็นกำลังใจครับเนาะสำหรับทีมผู้บริหารนะครับเพิ่นก็เฮ็ดดีที่สุดเพื่อองค์กรนะครับอ่าสิได้สวยงามขึ้นไปเรื่อยๆเลื่อมมากมากนะครับ โอเคพี่น้องครับก็ฝากไว้นำนะครับมื้อใดนะครับ ไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ยนะก็จะเกาะติดเหตุการณ์กันไป แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิงหาครับ เปิดฤดูกาลก่อนหมู่เพิ่นเลยครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็เดือนกันยานะครับยี่สิบเอ็ดสาวน้อยเพชรแพงเข้าจวดจาดฟาดเบิ่มกันต่อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ